ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ ยี่สิบสองล้อพาเพลิน จะ เอ่อวันนี้ผมเอาหัวลากมานะครับร้านเจ๊เตือนนะครับคือว่า ปกติผมจะไปร้านโน้นนะไปเที่ยวสองเที่ยวนะมันจะถอยง่ายแต่มาร้านเจ๊เตือนเนี่ยผม ไม่ได้เอามาเลยนานมากเลยนะ โอ้ยเคยเคยมาครั้งเดียวอะ แต่ <coughs> เอามาวันเนี้ยคันหัวลากเลยนะลองดูซิว่าผมจะถอยได้ไหม ไม่ถนัดเลยนะครับหัวลากบอกไว้ก่อนเลย ไม่ชินเหมือนรถพ่วงเลยบางทีผมยังงงอะเวลาถอยอะ ตบไฟขอ ตบไฟขอ กระพริบไฟหน้าแล้วนะพี่ผมขอพี่แล้วนะอ่ะเราจะเลี้ยวเข้าไปละ ดีว่ารถนี่มันเป็นเดแคปเลยมันหัวมันสามารถเหลียวไปมองด้านหลังได้แบบ ชัดเจนนะครับ เอาหินลงนะครับ ออกหัวออกก้อยไม่รู้นะมาลองดูกัน <laughs> ไม่ได้ถอยนานมากเลยนะครับหัวลาก ถอยหักแคบๆแบบเนี้ยผมยิ่งไม่ถนัดด้วยนะครับ <coughs> รับรองง่อยแดกแน่วันนี้ <laughs> ยังกระเด็กหัดใหม่แน่นอน กะไม่ถูกเลยเว้ย ต้องดูอันข้างบนนะครับอันข้างล่างมุม มันมันชัดแต่ว่ามันแคบนะครับ อันตัวบนข้างบนน่ะมุมมันจะกว้างนะครับ เหลียวมองด้านหลังยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลยเว้ยกู นี่ไหนวะ ท้ายรถอ๋อโน่นไง เดี๋ยวถอยเข้าแรมนั่นนะครับ <coughs> ปกติพ่อจะขับมันคันเนี่ย ผมถนัดแม่ลูกมากกว่านะหัวลากนี่ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ นั่นอ้าว ยังไงวะเออ เอองงเว้ยงงกับการหมุนพวงมาลัยวะอ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถูกแล้วถูกแล้ว เออถูกแล้วถูกแล้ว เอาละสวยละ นี่นี่ชอบอย่างมันเหลียวมองได้ แต่เหลียวมองแล้วงงว่ะ ดีไปอย่างนะ หัวลากเนี่ย มันใกล้ อุ้ย งงเว้ยเออไล่ทางนี้ ไอ้เย้ยไม่งงว่ะ <laughs> เหลียวดูจนงงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โยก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 มัน พับเกินไป ไม่ดี ผมไม่ค่อยถนัดนะฮะ ใครจะว่าผมกากก็ตามเถอะ <laughs> กูไม่ถนัด <laughs> กูถนัดแม่ลูก ผมไม่ใช่สายหัวลากนะครับ เฮ้ยดีไปอย่างนะคือถ้าถ้าสมมุติว่าไม่มีให้เหลียวมองแบบเนี้ยพูดตรงว่าผมถอยไม่ได้เลยนะถอยแบบ คือถอยได้กว่าจะได้นี่คือยากอะถ้ามองมุมกระจกนี่โอ้โหยากเลยอะดูดิเห็นไหม ดูไอ้ตัวเล็กก็ไม่ค่อยเห็นแต่ดีว่ามันเหลียวมองได้แบบเนี้ยโอ้ยเข้าท่าดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปปลดล็อกแป๊บ ลืมนะครับ เราลืมปลดล็อก เกิดดำขึ้นไปนี่ <coughs> ตายห่าเลย ปลดล็อกก่อนนะครับ อ้าวห่างประมาณนี้แหละดำเลย ถ้าถอยไปเกินกว่านี้ไม่เอาแล้ว ต้องเว้นระยะห่างประมาณนี้นะครับ อย่าถอยไปใกล้เกินนะสำหรับหัวลาก เพราะมันจะอัดกองนะครับอัดกองแล้วเสี่ยงต่อการหลบ นี่ดำสามขาซะด้วย ดำแบบนี้ไม่ค่อย work นะครับ อันตราย ฮะ เหมือนเดิมนะครับ เท้า เบรก ปลดเบรกมือ ดึงเกียร์ดำ ค่อยๆปล่อยไหลนะครับ อย่าไปปล่อยทีเดียว เลี้ยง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 ประคองเบรกไว้นะครับ เห็นไหม ประคองเบรกไว้ แบบนี้อัดกองละ ค่อยๆเดินหน้านะครับ เราอย่าไปกระโชกโหกหักนะครับ ดีอย่างวะมันเหลียวมองได้นี่โคตรชอบเลยเว้ย เอา เอาไม่ไม่ตกก็ได้เว้ยโถ่เว้ย <laughs> สำเร็จแล้ว นั่นไง ทำให้มันเรียบร้อยนะครับ ทำให้มันเรียบร้อย เดี๋ยวไปตกใส่รถคันอื่นแล้วกระจกแตกได้เสียตังค์อีก ล็อกเพื่อความชัวร์นะครับ ยังไงก็ตาม มันชัวร์กว่าแน่นอน อือหือ อ้าวเรียบร้อยเกมจบข่าวนะฮะ มันก็ง่ายดีไปอย่างนะครับหัวลากเนี่ย มันสบายตรงที่ว่า เราไม่ต้องปลดหาง น้ำเสร็จก็จบเนี่ยเห็นไหม จบภารกิจละ <coughs> สบายจริงๆถ้าเป็นแม่ลูกก็ต้องไปถอดหางอีกแต่ว่า ยังไงผมก็ชอบแม่ลูกนะครับ เพราะมันคือสไตล์ แบบนี้มันไม่ใช่สไตล์ผม สะดวกสบาย แต่ เราไม่ใช่สไตล์เรา <laughs> จบข่าว รถผมคือเอาไปเข้าศูนย์นะครับ เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเช็คไดชงไดชาร์จนะ อะไรต่างๆมากมาย อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์กัน ก็เรียบร้อยนะครับการถอยหัวลากนะครับ ผมสำหรับผมเนี่ยผมไม่ถนัดผมบอกเลย ยอมรับนะครับว่ากากนะครับ <laughs> คืองงอ่ะมักจะงงกับการหมุนพวงมาลัยนี่แหละ <coughs> เพิ่งรู้นะครับว่าเซเว่นเนี่ยมันมี มอสซาเรลล่าชีสแบบนี้ขายด้วยนะผมก็เลยซื้อมา เลยไปทำที่บ้านกินกัน เอาละเอาละ คลิปนี้สั้นๆนะครับกินเวลาไม่มากนะครับ ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีงานไม่เยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผมต้องขอลาไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ